ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ดี ผมหายไปสองสามวันนะพอดีช่วงนี้ไม่ว่างนะครับผมมีธุระ ก็วันนี้จะมาอ่านตอนที่ยี่สิบสองนะครับผมกับพี่ชายของเอสผม Fanfiction Onepiece นะครับผม อ่านเรื่องต่อจากตอนที่แล้วนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไปอ่านล่วงหน้าหรืออะไรนะครับผมผมก็ อ่านถึงเท่าที่อ่านเนี่ยเห็นไหมมีรอยคลิกอยู่แค่ตอนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมตามที่เห็นเลย นะครับก็ ผมก็จะอ่านไปพร้อมๆท่านผู้ชมนะก็คือ ไม่ไม่มีการอ่านล่วงหน้ามาก่อนอะอะ ก็คือผมเปิดอ่านสดตรงนี้เลยอะไรเงี้ย คือบางทีอาจจะแบบมีลิ้นพันกันบ้างอ่านผิดบ้างนะครับผมก็ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย เพราะมีท่านผู้ชมที่ ที่น่ารักคนหนึ่ง คอมเมนต์บอกมาว่าผมอ่านผิดเยอะ แต่พอฟังรู้เรื่องบ้างครับผมขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนะครับผม โอเคครับ ตอนที่ยี่สิบสอง หมดหวังที่จะไปทำสงคราม ปากของบักกี้บากี้นะผมกระตุกอย่างดุเดือด ชื่อกับหลัง ไม่ใช่ ฮิบะนี่ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็น กี้บาป่ะบากี้กี้บาผมก็ไม่แน่ใจนะอ่านกับหลังอ่ะอ่านยังไง อ่า กี้บาเออถูกแล้วผมอ่านถูกแล้วกี้บาถ้าเกิดอ่านกับหลังนะชื่อเขาตลกตลกดี ทำไมคุณไม่เรียกกี้บา คุณพิเศษคุณพิเศษ ไม่เข้าใจเหมือนกัน บากี้ทักทายชูหยุนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจเฮ้ บากี้หัวเราะคนตัวใหญ่คุณช่วยคว่ำมันลงหน่อยได้ไหม ชูหยุนยิ้มเฮ้ว่าไง ว่าไงนะอะไรเงี้ยครับผมณเวลานี้ นักเลงครับผมนักเลง ใช่ว่านักเลงเลยนักเลงชูหยุนช่วยทำหน้าที่ ของฉันอย่าให้ชื่อบากี้ถูกเขียนไปข้างหลังอ่ะก็คือแบบอย่าเขียนกลับหลังครับคนจีนมันจะมีเอ่อผมแซงนิดนึงนะผมคนจีนมันจะมีแบบเหมือนคำพูดเข้าไปได้นะ ถ้าทำไม่ได้หรือ สิ่งที่สิ่งที่พูดแม่งไม่เป็นจริงหรืออะไรเงี้ย ฉันจะฉันจะยอมเขียนชื่อฉันกลับหลังเลยอะไรเงี้ยนึกออกไหมเหมือนสมมติคนจีนชื่ออะไรสมมติว่าเอาเอาจูโล่งกันเจ้าหยุนใช่ไหม ผมก็เกิดเขียนชื่อกลับหลังก็จะเป็นอะไรหยุนเจ้าอะไรเงี้ย อะไรอย่างนั้นอะครับผมแต่มันเป็นเป็นคำเป็นเหมือนเป็นคำแสลงไม่ใช่คำแสลงมันเหมือนเป็นคำนิยามที่แบบ ใช้พูดในการแบบ ผมผมก็ผมก็เปรียบไม่ถูกนะ อันนี้ก็มานอกเรื่องแล้วโอเคอ่านต่อครับผม มีเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นกรงนกของดอนคิโอเต้โดฟามิงโกถูกเจาะด้วยรูขนาดใหญ่ คนที่พูดไม่ใช่ใครอื่นนอกจาก หนึ่งในสี่จักรพรรดิผมแดงครับผม ข้างๆ เขามีรองกัปตันแบ็กแมนมือซุ่มยิงครับผม ไอ้มือซุ่มยิงพระเยซูนี่น่าจะเป็นอ่าแบ็กแมนนี่น่าจะเป็นพ่อของอูซบป่ะยาซบผมไม่แน่ใจ หรืออาจจะเป็นรองกัปตันแบ็กแมนแล้วก็ยาซบ แล้วก็มีคนอื่นๆอีกอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจครับผมตรงนี้ตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผม กองทหารโจรสลัดหมวกแดงเอ้ยหนวดเอ้ยจะพูดหมวกแดงหนวดแดงผมแดงเออขออภัยครับ ต่อสู้ขึ้นด้านบนทั้งหมดในสถานที่ ต่อสู้ขึ้นไปด้านบนหมด ในสถานที่เอองงเหมือนกันนะ เบื้องหลังกองทหารโจรสลัดผมแดง คือกองทหารโจรสลัดบิ๊กมัมและ กองทหารโจรสลัดร้อยอสูรของไคโด บิ๊กมัมบิ๊กมาม่าเนี่ย บิ๊กมัม ยืนอยู่ข้างกลุ่มคนแข็งเข้มแข็ง ชาลอตคาตาคุริ ผลไม้เหนียวผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยผมยังดูไม่ถึงโอเคเอาจริงๆนะผมดูถึงแค่เกาะโซ แล้วคนฟังบอกเฮียคนอ่านไม่ยอมไปดูวะผมคิดผมยังไม่ค่อยยังไม่ว่างไง พูดตรงๆนะผมไม่ว่างเลยไง ที่ผมมาอ่านนี้ผมอาจจะทำเป็น YouTube ที่ผมอยากทำนะผมที่ผมมาอ่านนิยายเนี่ยอย่างแรกผมอยากทำนะผม อย่างที่สองผมคิดว่าถ้าเกิดช่องมันรุ่งเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรายได้ให้ผม อีกช่องทางหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ขอขอบคุณนะผมที่สนับสนุนกันกดติดตามกันนะครับผม ช่วยให้ความฝันผมเป็นจริงด้วยนะครับผม ผมเป็นคนที่ทำแล้วล้มง่ายมากเลยแต่ก็รอบนี้ มีผู้ติดตามแปดสิบกว่าคนแล้วผมดีใจมากนะครับผม ถึงผมจะไม่ค่อยว่างอัพ อ่านนิยายสักเท่าไหร่นะผมแต่อนาคตผมจะพยายามหาเวลามาทำให้มันได้เยอะๆนะครับผม โอเคครับกลับเข้าเรื่องกันดีกว่า ชาลอต เคลเมนคุกกี้ฟรุต ผมจำไม่ได้ว่ามีใครบ้างนะในในบรรดาลูกของบิ๊กมัมบิ๊กมัมมีลูกเยอะมากเลย ชาลอตลักลอบขนของเถื่อนคนที่มีความสามารถในการบีบผลไม้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน กองกองโจรสลัดบิ๊กมัมพลังต่อสู้สูงสุดทั้งหมดอยู่ในสถานที่แห่งนี้น่าจะประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจผมก็อ่าน คือ ท่านอาจจะบอกผมอ่านผิดแต่ว่าคือผมไม่ได้ผมเกาคำไงบางทีมันแปลออกมางงครับผม ผมก็จะอ่านตามที่ผมเข้าใจนะหรือจะให้ผมอ่านตามที่ตามที่มันเขียนงี้ทุกอย่างเลย แปลกๆก็อ่าน เนี่ยบิ๊กคัมบังอะไรเงี้ยให้ผมอ่านต่ออย่างเงี้ยแบบไปเลยไหมเพโทโลดา แดกทรายอะไรเงี้ยให้อ่านแบบตามนี้เลยไหมอะไรเงี้ยอันนี้ผมขอถามท่านท่านผู้ฟังนะผมว่าจะให้ผมเกาเหมือนเดิมหรือว่าจะให้ผมอ่านแม่งตรงๆเลยผิดก็อ่านแบบนี้เลยเนี่ยทานผลไม้มังกรสายพันธุ์โบราณฟันรูปแบบ เพโทโลแดก ทรายอะไรเนี่ยอันนี้ผมก็ภาษาอันนี้ผมก็งงกันนะอ่านว่าอะไร จะให้ผมอ่านอย่างนี้เลยหรือจะให้ผมเกาเหมือนเดิม ผมอาจจะอ่านว่าอาจจะอ่านเป็นแบบบิ๊ก บิ๊กคัมบังทาน ผลไม้มังกร สายพันธุ์โบราณ แค่นี้ต่อผมอาจจะไม่อ่านตรงนี้เพราะมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้คอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าว่า จะให้ผมเอาแบบไหน แม่งแปลไงให้อ่านแบบนั้นเลยหรือ ให้อ่านตามที่แบบว่าให้มันดูแบบเป็นภาษามนุษย์ให้มันเข้าใจอ่ะ เพราะว่ามีท่านหนึ่งที่อยู่ในอ่าแฟนฟิกนารูโตะคอมเมนต์บอกผมว่า ผมอ่านผิดเยอะอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นนะผมผมผมก็เลยต้องถามท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยว่าคิดยังไงเพราะตอนนี้ช่องผมยังมันยังไม่สามารถตั้งไอ้ โหวตได้ไม่สามารถทำ community ได้นะครับผมเพราะช่องผมยังไม่ยังไม่ใช่ช่องที่เป็นรายได้นะครับผมผมไม่สามารถตั้งอะไรพวกนั้นได้นะครับผมผมไม่สามารถโพสต์อะไรได้เลยครับผม นี่ก็ขออภัยด้วยที่ที่ต้องมานั่งพูดในคลิปพูดแทรกทั้งที่ตอนนี้ต้องอ่านนิยายครับผม โอเคไปต่อครับผม บิ๊กคัมบังโรคระบาดอ๋อไอ้นี่มันอันนี้มันผมไม่แน่ใจบิ๊กคัมบังนี่มันแปลกๆมันน่าจะเป็นอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะเป็นคนที่แบบมีผลไม้สายพันธุ์มังกรใช่ไหม โรคระบาด อันนี้คืออ๋อไอ้พวกแจ็คไพแรงอะไรพวกนี้หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยแจ็คไพแรงขึ้นมาแล้ว สายพันธุ์แมมมอสผมจำไม่ได้ว่าลูกน้องของไคโดมันมีใครบ้างผมผมผมจำแจ็คไพแรงได้เพราะว่าแจ็คไพแรงมาเกาะโซอยู่แล้วโดนโดนไอ้ช้าง ตบเรือคว่ำแล้วจมจมทะเลไป ผมจำตอนนี้ได้ไง โอเคครับ กองทหารโจรสลัดร้อยอสูร เตรียมพร้อมต่อสู้แล้วผม อะไรเงี้ยผมขอใช้คำนี้แล้วกันนะ ชูหยุนเหลือบมองไปที่แชงคูส แชงคูสกับบากี้เป็นเพื่อนเก่ากันชูหยุนรู้เรื่องนี้ อย่างไรก็ตามชูหยุนไม่มีนิสัยในการเผชิญหน้ากับผู้อื่นก่อนที่ชูหยุนจะพูดบักกี้ก็โดดออกมาแล้วตะโกนว่า หัวเราะคนที่ตาย ต้องการให้คุณเป็นคนขอร้อง ฉันจะเรียก กี้บาต่อจากนี้ไป เอ้ยกี้บาแน่นอนในคำว่ากี้บาเนี่ยมันน่าจะเป็นกี้บาแน่นอนแบบบากี้ เขียนชื่อกลับหลังไง ไอผมแดงตัวน้อยหรือจมูกน้อยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผม ชูยุนยิ้มดึงไหล่ บากี้อย่างเขินอายแล้วพูดกับกล้องว่ามาทักทายท่านผู้ชม สวัสดีทุกคน ฉันชื่อชูยุน สวัสดีทุกคน ฉันกี้บาเนี่ยเนี่ยกี้บา บากี้ไม่ใช่กี้บาเฮ้ยผมชอบอ่ะผมก็ชอบเลยว่ะตอนนี้ หมอเถื่อนบากี้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อย ละครจะเปิดขึ้น ผู้คนใกล้จะอยู่ด้วยกันแล้วชูหยุน สามารถเปิดการแสดงได้ สู้โอ้ ให้เหตุผลกับทุกคนที่ทำสงคราม คลั่ง ยิ่งน่าตื่นเต้นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นชูหยุนยิ้ม สวัสดีทุกคนฉันชื่อชูหยุนจาก Laugh Tale เงียบ Laugh Tale เนี่ยเนี่ยถ้าผมถามหน่อยนะ คือจะให้ผมอ่านว่า Laugh Drew เหรอครับถ้าเกิดไม่อ่านคำว่า Laugh Tale คือหลาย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 ท่านจะรู้แล้วว่าเออ จุดจุดหมายปลายทางคือ Laugh Tale ถ้าผมอ่านว่า Laugh Drew วะ มันก็แปลกๆไหมแล้วบอกไอ้ผมอ่านรับเทลผมอ่านผิดเออ ต้องอ่านว่ารับรู อันนี้ผมไม่ได้ประชดนะ แต่ผมรู้สึกว่า เข้าใจอย่างนี้หรือเปล่าเออเออผมอันนี้ผมถามนะไม่ได้กวนไม่ได้กวนนะครับผม คือบางทีผมอ่านแล้วบางทีมันแปลออกมาแปลกๆผมก็พยายามเกาให้มันแบบเป็นคำที่ถูกหรือคำที่ทุกคนเข้าใจอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ขอเกริ่นไว้ก่อนนะผมก็เกริ่นไว้ต้องหลายคลิปแล้ว ถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะครับผมผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ทุกคนมองไปที่สู่หยุนอย่างพร้อมเพรียงแม้แต่กองทัพเรือก็ยังตกตะลึง สถานที่นั้นจุดจบของเส้นทางแห่ง ความยิ่งใหญ่เส้นทางอันยิ่งใหญ่นะครับผม ที่ตั้งของสมบัติชิ้นเดียวในตำนาน จุดจบของโลกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่โจรสลัดทุกคนโหยหา เขาเขามาจากที่นั่น ทุกคนจ้องมองเขาเปลี่ยนเพียงไม่กี่คนที่รูปลักษณ์ของพวกเขา มีเมฆมากเล็กน้อย ใบหน้าของห้าดาวเก่านั้นสดใส เขาขาวถือคงหยุนคัดน่าจะเป็นบิงเซงโตะครับผมอาวุธของหนวดขาวนะผม เนี่ยเนี่ยให้ผมอ่านเลยหนวดขาวถือคงหยุนคัดในมืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือจะให้ผมอ่านว่าหนวดขาวถือบินเซงโตะในมือแบบไหนมันฟังดูดูโอเคกว่ากันแล้วแบบผมอ่านคนยุนคงหยุนคัดมันคืออะไรวะมีมีตัดเมฆอ่ะถ้าเป็นถ้าเป็นภาษา ถ้าแปลมาแล้วนะคงหยุนน่าจะแบบว่า ตัดเมฆอ่ะ มีไว้สำหรับตัดเมฆอ่ะ ให้ให้ให้อ่านอย่างนั้นหรือเปล่าหรือจะให้อ่านว่าบิงเซนโตะเหมือนที่ทุกคนรู้กันว่าไอ้วันพีซอาวุธหนวดขาวคือบินเซนโตะ หรืออะไรยังไง อันนี้ <laughs> อันนี้ไอคนไอคนผู้ฟังไอคนนั้นคงบอกไอห่านี่มันก็ถามอยู่นั่นแหละ คือบางทีผมก็อยากรู้ไงงั้นก็คือ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมบอกผมว่า จะยังไงให้ผมอ่านรับเทลเป็นรับดูให้ผมอ่านบินเซนโตะเป็นคงหยุนคัดหรือเปล่าหรืออะไรยังไงครับผม รบกวนด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักท่านอื่นไม่ไม่โอเคก็บอกผมได้นะผมไม่ได้ปรับปรับเหมือนกันนะผม เริ่มต้นยุคใหม่นี้ เพราะทำมันยิ่งใหญ่คืออะไรนี่คือจุดเริ่มต้น เมื่อโรเจอร์กลับจากลาฟเทลเขาได้คุยกับกับหนวดขาวอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นหนวดขาวจึงรู้เรื่องความลับของลาฟเทลมากกว่าคนอื่น หนวดขาวรู้สึกเลือดเดือด ข้อบกพร่องการฉายภาพนำภาพและเสียงทั่วโลก โลกทั้งใบนั้นน่ากลัวลาฟเทล นั่นไม่ใช่ที่สมบัติ ที่สมบัติของโรเจอร์ถูกเก็บไว้หรอ มีคนมาจากที่นั่นไม่ใช่เขามีสมบัติวันพีซติดตัวอยู่ ทูหยุนหยุดและพูดเสียงดัง วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนโดยเจตนาของมังกรฟ้าและรัฐบาลโลกรวมถึง ยุทธการในหุบเขาแห่งพระเจ้าต้นกำเนิดทางผลปีศาจความหมายที่แท้จริงของครอบครัวตระกูลดีโพไซดอนเนปจูนอาวุธโบราณ ยูเรนัสพลูตอนนะผมตัวตนที่แท้จริงของพวกมังกรฟ้าร้อยปีที่ว่างเปล่า ในที่สุดความลับที่แท้จริงของชิ้นเดียว ชูหยุนหัวเราะออกมาและกล้ามเนื้อบนใบหน้าเขาก็ตุกเล็กน้อย นี่คือความลับที่ถูกเปิดเผย ที่สามารถทำให้โลกพลิกคว่ำได้ความลับเหล่านี้เป็นความลับสุดยอดที่ห้าดาวเก่าไม่มีคนไม่มีคุณสมบัติที่จะล่วงรู้ ว่างเปล่ามาร้อยปีความลับที่แท้จริงเพียงชิ้นเดียวทุกคนรู้สึกเสียวซ่าหนังศีรษะความลับสุดยอดของโลกนี้กำลังจะเปิดเผยหรือไม่ทุกคนกั้นหายใจได้ยินเสียงเงียบในที่เกิดเหตุณเวลานี้กระดูกเหล็กคองตกตะลึงเขาได้รับคำสั่งจากอิมหัวหน้ารัฐบาลโลกหมดหวังไปทำสงครามในขณะนั้น ขนเย็นอากาศกระดูกเหล็กระเบิดตูม เขาไม่กล้าลังเลสักครู่แล้วคำรามเสียงดังฆ่าตูมคนแรกที่ตอบสนองคือ เซนโงคุนะผม ผู้บัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะมีอาคีเอนุมีที่เหลือนะครับผม นอนที่นอนอยู่ใต้เท้าชูหยุนรับผิดชอบในการช่วยชีวิตมันกองกำลังติดอาวุธ หินระดับน้ำทะเลใหม่อันนี้เป็นพวกเซนส์อะไรพวกนี้ผมไม่รู้ชื่อนะผมหอทะเลเคลื่อนที่อะไรเนี่ยผู้ว่าการโจลิตอะไรพวกนี้ผมไม่รู้นะ ว่ามีใครบ้างอย่างที่ผมเคยเม้นไอ้เคยพูดไปถามว่าใครรู้ก็บอกเม้นบอกผมได้นะผม เรือเหาะเต็มไปท้องฟ้ารถถังทั่วพื้นดินนอกจากนี้ยังมีเรือดำน้ำที่อัดแน่นอยู่ในทะเลฮะมีเรือดำน้ำด้วยพวกเขาติดตั้งอาวุธหินไฮโลที่น่าสะพรึงกลัวกองทัพทั้งสามออกมาพร้อมกันสนามรบก็ท่วมเป็นทันทีด้วยไฟ เซนโงคุตบชูหยุนพระพุทธเจ้าสีทอง เพื่อปราบชูหยุนลิงเหลืองนายพลที่ยิ่งใหญ่กระพริบ โหนดขาวอยู่ข้างหน้าแล้วเตะออก นายพลไก่ฟ้า และชิกิสิงโตทองคำกราฟและเลดฟิลนะครับผมบารอนเลดฟิลนายพลโจลิตกองทัพอากาศ เริ่มโจมตีแชงคูดนายพลเฮอริก โจมตีจักรพรรดิ บิ๊กมัม แม่ทัพซุยโมลี่ไอ้ผมไม่รู้คือใครผมโจมตีไคโดผม แล้วก็โดฟามิงโกโจมตีลูฟี่ตาเหี่ยวโจมตีเอสคนอื่นก็เริ่มต่อสู้กองทัพ เปิด ด้วยการโจมตีทรงพลังอย่างท่วมท้น โจรสลัดยังคงมองข้ามเล็กน้อยเพราะความลับของชูหยุนนั้นระเบิดมากเกินไปเมื่อกองทัพทั้งสามโจมตี ก็เริ่มต่อสู้กันทันทีอย่างไรก็ตามกองทัพเรือได้รับการฝึกฝนอย่างดีอุปกรณ์ครบครันผู้เสียชีวิตรวดเร็วหายได้